โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบเพาะน้องเละก็อยู่ดินแม่เฒ่า ตอนสวยๆแล้วกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วเนาะพี่น้อง มากะทางพี่นางเพิ่นมาล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย มาซอยเพิ่นคือเก่ามื้อนี้กะทางน้องเละก็ได้มากับน้อง น้องหลาน้อยมื้อนี้สบายดีละ
สบายดี
โดย คือบ่ไปนั่งอยู่เตียงพุ่นละ อ่ะสิไปเบิ่งทางเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ทางสางเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นกะ พักผ่อนอยู่พี่น้อง นี่ทางในนี่ จะมีเสียงเพลงเนี่ยหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้เสียงเพลงดังเติบได้นี่ นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตกคือกันฝนแต่ว่าตกบ่แห้ง สบายดีเด้อ โดย จังมีเสียงเพลงแน่เนาะ
แม่น
เราก็ต้องเว้ากันดังๆ จังบ่ได้ยินเสียงเพลง ถ้วยก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ
แม่นถ้วยน้อยเดียวเนาะ
ทางสร้างเพิ่นก็พักผ่อนเพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้ว เพิ่นยังบ่ได้ลงมือสาบบ้านต่อเนาะ เพิ่นมาสาบห้องที่สองแล้วแต่บ่ฮู้ว่ายังฮอดไสแล้วเนาะ เพลงก็ดังเติบเนาะ
แม่น สิเข้าหรือบ่ก็บ่ฮู้คือกันนี่
ลองเบิ่งลองเสียง
คันบ่ได้ก็ถือว่าบ่ได้เอาลง
มื้อนี้พี่นางเพิ่นก็เข้ามาซอยเนาะพี่น้อง ทางไอ้ธงเพิ่นไปไสเกาะมื้อนี้
เพิ่นไปแก่ฟืนให้พ่อเฒ่า
เออ ช่วงนี้ทางน้องแหล่ก็บ่ได้ไปหาพ่อเฒ่าเลย มีแต่มื้อวานนี้ไปส่งแม่เฒ่าอยู่เตาถ่าน ก็เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นขับรถไปกับไอ้ธง ไปไสเด้วะ
เพิ่น
ไปตลาดบ่
บ่ไป ห้าง แถว เวลานะเด้เพิ่นไปซื้อไข่ แล้วเพิ่นก็เอาเขาเลย
ไอ้ธงพาไปห้าน
แม่
โดย
ส่วนพืชนะเพิ่นจ้างเขาตัดให้ แรกๆเขาก็ไปตัดให้ดอกเพราะว่าคนมากันเองแล้วเขาก็เลยตัดให้เด้ ขอเขาว่า ຄ່ານຳ 100,000 ເພາະວ່າຄົນກັນເອງ.
ໂດຍ ຄັນວ່າອັນຄົນແບບເຮົາບໍ່ເຄີຍຮູ້ຈັກກັນ ຫຼືວ່າແນວໃດນີ້ກະ ເຂົາກໍຊິເອົານຳລົດ 150,000 ພຸ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ນບໍ່? ແພງເຕີບ.
ພື້ນຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນນະກໍຕັດໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້.
ເຕົາແລກກໍໄດ້ 15 ສອບ.
ແມ່ນ ຕອນແລກເຮັດເຕົານ້ອຍ ເພິ່ນເຮັດເຕົາໃຫຍ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ. ເດ້ ສຽງເພງເບົາລົງແລ້ວ ໄຄແນ່. ທາງ
ລ້າງສອງນ້ຳ
ນ້ອງແຫຼະກໍເອົານ້ອງລະນ້ອຍເມືອນຳ ເວລາເມືອຍາມແລງກະອຸ່ນໃຈ ມີນ້ອງເມືອນຳ.
ແມ່ນ ຄັນເມືອຄົນດຽວນີ້ຢ້ານແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງແມ່ເພິ່ນໄປໃສສະມື້ນີ້ ເພິ່ນໄປຕັດຟືນບໍ່?
ເພິ່ນກໍໜ້າຈະໄປຕັດຟືນ ຫຼືວ່າເພິ່ນຈະໄປຫາໜໍ່ໄມ້ບໍ່ມື້ນີ້. ພໍໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະແຕ່ລະມື້ກະ.
ຂ້ອຍກໍຄືກັນແຫຼະ ໄປຊອກຫາໜໍ່ໄມ້ຄືກັນ.
ເຮົາກໍຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ນ ດົນໆມາຫາເທື່ອໜຶ່ງ.
ຄືຈະກິນແກງໜໍ່ໄມ້ເລີຍ ເພາະວ່າທາງນ້ອງແຫຼກະມາຊ່ອຍວຽກເພິ່ນຢູ່ພີ້ກະ ດົນໆເພິ່ນກະແກງເທື່ອໜຶ່ງໜໍ່ໄມ້ນະ ແຕ່ວ່າໜໍ່ໄມ້ໄລ່ເນາະ ແກງມື້ນະ ຜ່ານມາສອງສາມມື້ແລ້ວ ເພິ່ນກະແກງຢູ່ ແກງກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາເຄີຍກິນເນາະ ເຮົາກໍເລີຍຄຶດຢາກ. ຊິແລ້ວແລ້ວບັດນີ້ ໜ້ອຍດຽວ.
ເພາະວ່າກວດໜ້ອຍດຽວ.
ໄປກວບໄວ້ຢູ່ໃນຕຽງນັ້ນເລີຍໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ໄປໄວ້ບ່ອນນັ້ນ ເພາະວ່າເພິ່ນມາເຮັດກິນຢູ່ໃນເທິງແລ້ວເດ້.
ເພິ່ນຍັງໜຶ້ງປາຢູ່ເນາະ.
ໜຶ້ງປານຳບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນໜຶ້ງປາໄວ້.
ເພງຜາແດງນາງໄອພຸ້ນເດ້ບັດນີ້.
ເພິ່ນຊິເຂົ້າຫຼືບໍ່?
ແລ້ວລະບໍ່? ໃຫ້ຊ່ວຍຖືໄໝ?
ເອົາ ດຽວຂ້ອຍຈະເອົາສະຕາງໃສ່ຊາມເລີຍ ແຕ່ໝໍ້ມັນດຳກໍດຳດອກ ໄປລ້າງເອົາໃໝ່ຊາມ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
น้องมาหน่อยไปใส่นะ
เพิ่นก็ย่างลิ้นนั่นแหละ
ทาง น้องลิ้นนะเพิ่นเขา
พามาผู้เดียว
นั้นพักอยู่เฮือน
อืมปลู
เพราะว่าปลูกผักมื้อเช้านี้ปลูกผักบัวผักหอมป้อมผักบ้งแล้วก็
กทางหน้าบ้านบ่
แม่นผักกาดขาวแล้วก็
อืม
ผักนางตู ยังเหลือแต่หมักบัว
ปลูกแล้วพอได้กิน
คอยว่าสิปลูกหมักบัวใครจะอยากได้เดี๋ยวเจ้าเขาเอาคันมันเป็น
โอเค
คอยสิปลูกหมักบัวนำ
สิไปขอใส่แกงหน่อไม้
คอยยังไม่ได้ปลูกดอกบัวเพราะว่ายังบ่ได้เสียหญ้าทางแซมหัวเด้
อยากได้หัวสิงไข่ก็เอาเด้อวะ
แม่นเพิ่นบอกให้เห็นคอมเมนต์อยู่ว่าเอาหัวสิไข่นำน้องแหล่อยู่เฮือนพอ
โดยไปเอาโลดมันหลายอยู่
แม่น ว่าสิไปเอาหั่นแหละแต่ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใด
โอเค
ไป
แล้วแล้วบัดนี้
แล้วแล้ว
อืม ทางใน
มันคงแก่งที่สิแล้วแต่ว่าปูนมันแล้วแล้วคืนสามรถหนึ่ง
อืม โอ้
เศร้าเมื่อยวางที่นี่นี่สองรถคุณว่า
อยู่ในก็สิบ่ได้ยินเสียงเพลงปานใด
โทรมา
หนึ่งปลาบ่จากอันนี้เนาะ ไผกะ อืม เด้ ทางนอกก็ใส่
สิโบกข้างนอกบ่บัดนี้ ปั่นมันละเอียดเนาะ
อืม
ปั่นลงฟอง
ปั่นทางไหน ทางนี้บ่
ผู้ลมๆมานี่ เห็นยังน้องละน้อยนะ <laughs> ผู้
ปั่นปูนให้มันละเอียดเนาะ
แต่ทีนี้คุณนะ
ทางนอกอะ ทางพี่ อืม
มันเริ่มปั่นปูน ปั่นให้มันละเอียด
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปั่นบ่
แม่ ปั่นปูนให้มันละเอียด
ตักน้ำมาเออตักปูนมาลงหน่อยหนึ่ง
เอาเลย ไปเลย
เออเพิ่นหิ้วเข้าไปเลยนะ
สบาย เอาดีโวมานั่งเด้อ เอาดีโวมานั่งท่านนั้น
ตอนนี้แต่มือวานนี่แห้งแล้ว
ฮะ กูเคยไปแล้ว
เพิ่นละตีเพิ่นมาเบิ่งหนึ่งปลาเนาะ เป็นอะไรเฮ้ยสุกแล้วบ่
ปิ่นกันวัน มันสิบ่จับขาบ่ หัวสูง
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> น้องละน้อยก็อยากเบิ่งเอ้า เสียงหยังบัดนี้ สิมึงดูบัดนี้
คุณมาซุกเลยบอก
ทางไอ้พะมีเพิ่นปรุงมาแต่เฮือนเลยเพิ่นว่า กับ ไก่เนาะเอามาหนึ่งอยู่พี่สบาย เป็นอะไร สุกแล้วก็ปรุงเลย
เอาปูนใส่อีกเพราะว่ามันแล้วเกินไปบางทีนี้
ยังนี่ปูนบ่
แม่นเพิ่นเอาปูนใส่บางทีนี้มันแล้วเกินไปเพราะว่ามันหาสีติดขาบ่ได้ มันสิจับขาบ่ได้มันแล้ว
ค่อยปูนให้มันแข็งๆ
ที่ปั่นทางนี้บ่เป็นหยัง ปั่นอะไรนะ หาปูนมันปั่นบ่ได้
<laughs> อากาศครึมๆแดดตอนเช้าเนาะพี่น้อง ตอนเช้าน่ะแดดๆน้อยหนึ่ง บ่หนาวบ่ละน้อยคือแก่เสือละ หึ มาน้ำเอื้อยมื้อนี้ มื้อนี้แม่เฒ่าบ่ได้มาซ้ำ มัดแบบบ่แน่นแบบนี้แหละมันจังบ่เจ็บ บ่เจ็บหนังหัวเวลาเฮามัดผมนะ กระสอบก็เก็บไว้เนาะ เก็บไว้ให้แม่เฒ่าของแม่เฒ่าเพิ่นเบิดเลยเก็บไว้ ผู้ลม ลมมา
เบิ่งคือฝนตกนี่
แม่น แล้วเราบ่ทางนี้เนาะ
ยังบ่แล้วเอาซ้ำเพิ่นไปเฮ็ดทางนั้นก่อน เอาปูนใส่ทางนั้นปั่นปูน
เสียงเพลงก็ดังขึ้นดังขึ้นหน่อยนึง เอาทรายมาใส่เพิ่มเนาะ
ให้มันแข็งหน่อยนึงอันนี้มันอยากลอย
มันเชื่อสัง
อ้าว อีหยังอันนี้ แต่ห้องนี้จะค่ะมันก็ยังไม่ได้ปั่น เธอจะปั่นค่ะน้ำตอนนั้น ฉีดน้ำใส่ ฉีดน้ำใส่ แบบมันอันนั้นปั่นแล้วมันก็ปั่นง่ายฉีดน้ำใส่หน่อยหนึงเลย ปั่นแล้วมันก็สิปั่นง่ายขึ้น ถ้าบ่ฉีดน้ำใส่มันสิปั่นบ่ไปเลย
โอ้ย
ฉีดน้ำใส่ไปเสร็จแล้วเนาะ
มีอะไรเล็กน้อย เอาไปมา
อ้าวฝนมาแล้วบาดนี้
บอลใด บางแล้วเพิ่นก็เอาปูน
ฝนมาอีกแล้ว โอ้
บอนใด บางแล้วก็
แค่นี้แต่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่ในเฮือนเลยเนาะพี่น้อง โบกอยู่ในบ้านเลยบ่ได้ ผสมอยู่นอกคือตะกี้เนาะ ฝนหยิบมา เป็นลมๆหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้
แม่น
เรียบร้อยเรียม
ขึ้นใหม่บ่
เรียบร้อย
สบายดี เอาแค่เดี๋ยวเรา
ฮะ
เด้ผู้
เด้เพิ่นเอาไปขังคอ
เอาแกนด่างไว้นะแกนสีฟ้าแกนเป็นตัว
ทางนี้
ของใครก็ตก
เพิ่นผสมปูนเพราะว่ามันยังแรง เอาปูนใส่ เพิ่นสิคนคือยังแหละเอง แข็งบอกว่า ต้องเอาปูนใส่หลาย
มาเดียว เพิ่มไปเพิ่ม ผู้ดีเลยนะฟังเนี่ยก็ยังหลาย
พอดีบ่จักบัดนี้เนาะ
ยังเติบอยู่
พอดีบ่จักว่ามัน
เพราะว่า
โอ้ฝน
แค่ซ้ำ
ซำนี้บ่
แม่น
แข็งๆซำนี้บ่ บอนใด
มา
บางแล้วเพิ่นก็สิเอาปูนใส่อีก
อืม
บ่อนใดมันบางเพิ่นก็เอาปูนเพิ่มใส่
อืม บ่อนนี้บ่อน
แบบแม่นแบบปั่นแล้วมันอันนั้นสิบ่เพียงกันเด้
อืม
ทางนี้คือยังปั่นบ่แล้วเพิ่นไปเอาปูนใส่ข้างนั้นก่อน
อืม
เดี๋ยวไปพี่น้อง
โอ้ชื่นใจ ไปตัดแล้ว เวลาเลยนะสั่น ไปตากำลังอ่านแล้ว
ฝนนี่ก็บ่หยุดเลย โอ้ ครึมๆ นี่ถ้ามันเหนียวอีหยังเพิ่นก็ตื่มใหม่เนาะ มันบ่พอดีอิหยังก็ได้
ตื้มน้ำใส่กระปุกอีกเด้อ
ลม นี่ เพิ่นมอนลงแล้วเนาะเสียงเพลงนี่ อ้าวพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี